ผมเอาไปกินแล้ว1 โตแล้วครับผม6 ขีด คู่มันก็น่าจะประมาณ3 ขีด 2 ขีดครึ่ง นี่หนามาแรงก็เดิมอ่ะ หมดไปนู้นเลยนะครับผมถ้าถึง นู้น สาย 2.1 สายต้อม คนเดิมบาง สายตัวเล็กสเปคใหญ่ จะไปซื้อที่กสิทธิ์ ตั้งกบรุ่นนี้เป็นรุ่น เมาคีนะครับผม โอ้โหที่กสิทธิ์โคตรแรงตั้งเมาคีนะน่าจะเฟอร์สั้น อุ้ยเมาคีราปลาข้อใหญ่ ไซส์ใหญ่จัดมาหลายตัวแล้วนะครับผม ใหญ่สุดก็1.2นะครับผมไม่ถึงนิดนึง ตีเป็น2เลยนะ ก็ว่าโอ้โห 1.6 สู้งัดไม่ขึ้น ยังเป็นพัก โทฟี่ของปีนี้แต่ผมไม่ถ่ายรูปไว้ แล้วเขาโต้ว่าเป็นปลาเข้ากัน เฮ้ย อยู่จริงด้วย ฝรั่งปลาอยู่นี่นะครับผม นั่นโอ้ย ป่าจรนะครับผมกัดยาก วันนั้นมันน่าก็กำลังจะจับคู่กันอยู่ ผมก็ได้ไป ยังไม่ได้กัดหลัง ถ้ามันไม่กัดเราก็บอกว่าเป็นปลานิล <laughs> โอ้ยไม่เห็นน้ำห่างเฮ้ยไปแล้ว ปลานิลนะครับผมพรุ่งนี้ เอาเลยเอาเลยเขาไม่กินจะหลุดไหม เอาเร็วติดติด ติด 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 อุ้ยใจกระเด็นนี่ลงมา ติด กด แรงเยอะชิบหายเลย อุ้ย อุ้ย กด โอ้ ใหญ่ ปั๊บ โอ้ ไปกัน สายต้อมคนเดิมบาง สาย 2.1 ทำวัด 2.5 ตัดออกมาได้ 2.1 โอ้โหนะ โอ้โห เป็นมืออาชีพมากเลยครับผม ระดับจับปรับระดับช่างโอ้โห ก็สายที่ใช้นะครับผมเป็นสาย PE Super Nimo PE ภาคเปิด 2.0 ปอนด์ก็อยู่ที่ 40 ปอนด์นะครับผม อย่าลืมไปห้ามาซื้อใช้ได้เลยนะครับผมนะเหนียว ปอนด์ธรรมดาต้องเป็น 35 อันนี้ปอนด์เยอะ 40 โอ้โห สวย ปลาไซกลางนะครับผม ก่อนเก็บจะแป้งเลยนะครับผมครับ วันนี้ยังทำลายสถิติตัวเองไม่ได้ น่าจะไม่มีนะครับผม 2.1 2.0 ปลารวม2 โล โอ้